ขอโอกาสสัตยายพระสูตรปัจจจย,ยสูตรว่าด้วยธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นนะโมตัสสะพะคควาโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวาโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควาโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันรรตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นสาธุพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถะบินทิเกษตรีเขตพระนครสวทีณที่นั้นแลระผู้มีพระภาคได้ตรัสดังนี้ว่าดูก่อนพิสูจน์ท้งหลายเราจะแสดงปฏิจสมุบาทและทำรรที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นแก่พวกเธอพวกเธอจงฟังธรรมนั้น จงใส่ใจให้ดีเถิดเราจะกล่าวพิสูตเหล่านั้นทุนรับพระผู้มีพระภาคแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนพิสูตทั้งหลายก็ปฏิจะสมุบาตเป็นไฉนดูก่อนพิสูตทั้งหลายเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรลาและมรณะ ดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายพระตถาคตทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นก็ตามไม่เสด็จอุบัติขึ้นก็ตามธาตุอันนั้นคือธรรมทิฏฐิธรรมนิยามอิทัพปัจจัยก็ยังดำรงอยู่พระตถาคตย่อมตัสรู้ย่อมตัสรู้ทั่วถึงซึ่งธาตุอันนั้นครั้นแล้วย่อมตรัสบอก ทรงแสดงบัญญตัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกกระทำให้ตื้นและแตรัสว่าท่านทั้งหลายจงดูดังนี้เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชลาและมรณะเพราะพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะอาวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารพระตถาคตทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นก็ตามไม่เสด็จอุบัติขึ้นก็ตามธาตุอนนั้นคือธรรมทิติธรรมนิยาม อิทัพปัจจัยก็ยังดำรงอยู่พระตถาคตย่อมตัสรู้ย่อมตัสรู้ทั่วถึงซึ่งท่านอันนั้นครั้นแล้วย่อมตัดบอกสงแสดงบัญญาติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกกระทำให้ตื้นและจัดว่าท่านทั้งหลายจงดูดังนี้ เพราะอาวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายยตนาเพราะสลายยตนาเป็นปัจจัยจึงมีภาษา เพราะัาสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรลาและมรณะ พิสุดทั้งงลายความจริงแท้ความไม่คลาดเคลื่อนความไม่เป็นอย่างอื่นมูลเหตุอันแน่นอนในธาตุอันนั้นดังพันานามาชนิแลเราเรียกปฏิจสมุบาทสาทุ่ง